แต่ครั้งนี้พูดจริงนะ baby แต่ครั้งนี้ไปจริงนะ baby พร้อมจะลืมเรื่องราวเหล่านั้น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับช่อง i-pack Channel เนียวเนียว
ไอแป๊ก Channel ฟังมันลองพูดจนต่อไปดูช่อง i-pack Channel
วันนี้แขกรับเชิญของตั้งวงนะครับมิว Meyou แต่เราไม่ได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องดนตรีเรื่องร้องเพลงเราจะพูดเกี่ยวกับการถ่ายทำเบื้องหลังนี้เราอยู่กับน้องหมูกับโรนินเหมือนเดิมดูมันมันเป็นคนอย่างนี้แหละเราก็มากับโรนินกล้องแค่หนึ่งตัวแล้วก็มีช่างเสียงเป็นวิดีโอโรนินตอนนี้ฟิล์มแลบมีประมาณสามตัว ประตูนี้รวยมาก ไม่รู้จะมีไว้ทำเพื่อมีคนอยู่สองคนมีสามตัวมาเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันไปถ่ายโชว์ก่อนเตรียมเซตเซตถ่ายอะไรไงบ้างนะตามมาครับ ตอนนี้น้องมิวกำลังซ้อมนะครับ
ตอนนี้คงต้องพูดตรงๆว่าฉันทนไม่ไหวในทุกอย่างของเธอที่รักเธอคงคิด
เอาไฟนะครับดวงหนึ่งตั้ง หนึ่งเพิ่ม fill หน้าของกล้องพี่หมูเนี่ยตรงนี้ เอาโต๊ะอันนี้มันเป็น foreground ไฟผ่านอะไรไปอย่างนี้นะเราจะถ่ายสอง take แคบที่นักร้องของมิวเนี่ยเป็นหลักก่อนหนึ่ง take กล้องกว้างตรงนี้หนึ่ง take ก็เดี๋ยวหมูขึ้นไปข้างบน take ที่สองแล้วผมก็จะหา foreground นี้ไป ดูกันว่าภาพจะเป็นยังไงนะ คอร์ดครับ
ครับ
ห้าสี่สาม
พูดจริงครับผมอ่า เชิญรับชมได้ครับผม Oh, oh, yeah. และทรมานมานานเหลือเกิน และพยายามที่จะเข้าใจ และคงเป็นเพราะรัก และคงเพราะแค่นั้น yeah. และทุกๆครั้งที่เธอพูดมา yeah. เธอพูดว่ารักกับฉันทุกคราแต่คงเป็นแค่โกหก แต่เธอคงแค่ลวงหลอก แต่ตอนนี้คงต้องพูดตรงๆว่าฉันทนไม่ไหวในทุกอย่างของเธอที่รักเธอคงคิด ว่าฉันจะไม่ไปไหน แต่ครั้งนี้พูดจริงนะ baby แต่ครั้งนี้ไปจริงนะ baby พร้อมจะลืมเรื่องราวเหล่านั้น พร้อมจะลืมทุกอย่างที่มีและภาพเธอในนั้นและพูดจริงนะ baby แต่ครั้งนี้ไปจริงนะ baby พร้อมจะลืมเรื่องราว เหล่านั้น พร้อมจะลืมทุกอย่างที่มีและภาพเธอในนั้น และแม้ว่าฉันต้องทรมาน แต่มันก็คุ้มกว่าต้องทนต่อไปให้เธอทำร้ายเพราะฉันแม่งโคตรเจ็บ ฉันรับไม่ได้อีก แต่ตอนนี้คงต้องพูดตรงๆว่าฉันทนไม่ไหวในทุกอย่างของเธอที่รักเธอคงคิด ว่าฉันจะไม่ไปไหน แต่ครั้งนี้พูดจริงนะ baby แต่ครั้งนี้ไปจริงนะ baby พร้อมจะลืมเรื่องราวเหล่านั้น พร้อมจะลืมทุกอย่างที่มีและภาพเธอในนั้นและพูดจริงนะ baby แต่ครั้งนี้ไปจริงนะ baby พร้อมจะลืมเรื่องราวเหล่านั้น พร้อมจะลืมทุกอย่างที่มีภาพเธอในนั้น เลยเออ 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 เออ แต่ครั้งนี้พูดจริงนะ baby แต่ครั้งนี้ไปละจริงนะ baby แต่ครั้งนี้พูดจริงนะ baby แต่ครั้งนี้ไปจริงนะ baby ประมาณนั้นครับผม พูดจริงกับคุณครับ <laughs> ได้ได้ลอยเลยครับพี่ลอยเลยครับ ลอยลอยครับ สุดยอดมันครับมันครับมันครับขอบคุณครับพี่ครับ มันมากครับ
สวยนะบรรยากาศดีคิดสภาพตอนเย็นๆก็มานั่ง drink ได้ไฟฟ้าผ่านมา hang out หรือว่ามีคนรักพาแฟนพาอะไรมา
ชื่อรายการอะไรนะคะ
ไอแป๊ก Channel เคยดูเปล่า
ยังค่ะ
ไปดูสิมัวแต่ไปดูพรทับดูเขาบล็อกไปแล้วเนี่ย
เขามาใหม่แล้วรู้ยัง
เขาเอาคลิปนั้นออกไปแล้วดิ เราไปทำงานต่อครับอ่ะ โอเคครับวันนี้ก็เสร็จไปแล้วครับสำหรับรายการตั้งวงมิว Meyou นะ ก็นี่ก็ตกเย็นแล้วเราก็รอเก็บบรรยากาศร้านเราอยากได้ตอนที่มันโอเคหน่อยจะได้เก็บร้านสวยๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถ้าชอบบรรยากาศมากันได้แคสเวย์แถวแยกสะพานควายถนนพหลโยธินนะก็มาได้สวยมาก สวยมาก พอเลิกกองแล้วก็จะแบบดื่มกันนิดหน่อย hang out ก็ฝากติดตามกดไลค์กด subscribe ช่อง i-pack Channel นะ เป็น Vlog แนวแบบออกกองถ่ายอะไรอย่างนี้ก็ติดตามกันได้นะครับ อันนี้ขอลาไปก่อนแล้วไปแล้ว
ไอแป๊ก Channel ฟังให้มันหลอนหูจนต้องไปดูช่อง i-pack Channel i-pack Channel ฟังให้มันหลอนหูจนต้องไปดูช่อง i-pack Channel.